โอหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล พระป่า สามัคคีวันนี้
กู้ภัยสว่างจรรยาธรรมพลับพลาชัยขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยรถพยาบาลและจัดตั้งจุดกู้ภัยอำเภอพลับพลาชัยวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ร่วมกิจกรรมงานบุญนัดยิ่งใหญ่ณวัดป่าโคกตะเคียนอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่สิบธันวาคมประธานฝ่ายสงฆ์พระครูเขมคุณาทานเจ้าอาวาสวัดป่าโคกตะเคียนเจ้าคณะอำเภอกระสังพระพลาชัยฝ่ายธรรมยุทธ์พระครูวิมลวรธรรมเจ้าอาวาสวัดบ้านบุญช่วยเจ้าคณะอำเภอพระพลาชัยประธานที่ปรึกษานายภูสิทธิ์เล็กอุดากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ประธานนางจุฑาทิพย์เล็กอุดากรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เขตอำเภอพระพลาชัยรองประธานประธานกรรมการนายสุประชัยช่วยชูนายอำเภอพระพลาชัยดรเสกสรรธีรวณิชประธานมูลนิธิสว่างจรรยาธรรมบุรีรัมย์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์งานนี้ร่วมแรงร่วมใจศรัทธาหรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารธกสหมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า แปด เก้า หก หก หนึ่ง ชื่อบัญชีกู้ภัยสว่างจรรยาธรรมพลับพลาชัยอย่าลืมอย่าพลาดสิบธันวาคมนี้ร่วมกิจกรรมงานบุญนัดยิ่งใหญ่แห่งปีทอดผ้าป่ามหากุศลณวัดป่าโคกตะเคียนอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์งานนี้ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่